อิทธิฤทธิ์กับศาสนาพุทธ คำถาม ขอเรียนถามอาจารย์ครับ ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พูดถึงเรื่องการปล่อยวาง การละ แต่พอมีการนำไปเขียน หรือไปเป็นสื่ออื่นๆ ทำไมต้องอ้างอิงถึงเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ ทั้งๆที่มันเหมือนจะเป็นคนละทางกับคำสอนของพระพุทธเจ้าล่ะครับ ท่านอาจารย์ Chai Na Pol ตอบว่า จะว่าคนละทางก็ไม่ใช่ จะว่าทางเดียวกันก็ไม่เชิงอีกเช่นกัน คืออย่างนี้ ยกตัวอย่าง แก้วน้ำ ถ้าเราแบกอยู่ เราจัดการอะไรกับมันไม่ได้ แต่พอเราปล่อยวาง เราจัดการกับมันได้ ร่างกายตอนที่เรายึดถืออยู่ เราจัดการอะไรกับมันไม่ค่อยได้ แล้วพอเราปล่อยวาง เราพอจัดการได้ อารมณ์ก็เช่นกัน โลกก็เช่นกัน งานก็เช่นกัน ธรรมชาติก็เช่นกัน ตอนที่เรายึดธรรมชาติ เราก็หลงไหลธรรมชาติ พอเราปล่อยวางธรรมชาติ เราจะเป็นอิสระเหนือ อิสระทำให้เกิดภาวะแห่งอิสโร อิสโรคือผู้เป็นใหญ่ พอเราปล่อยวางธรรมชาติแล้ว ก็เลยมีอำนาจเหนือธรรมชาติ จิตที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ ก็เลยมีฤทธิ์ไปในตัว พระอรหันต์จึงมีอริยฤทธิ์ทุกท่านไม่มียกเว้น นี่เป็นฤทธิ์อันเกิดจากอานุภาพจิต เป็นผลของพุทธศาสนา แม้พระสารีบุตรผู้เป็นเลิศทางปัญญา ท่านก็เป็นหนึ่งในสี่ที่มีมหาอภิญญา อภิญญาแปลว่า อภิปัญญา คือ 1. อิทธิวิธี แปลงธาตุปรับสถานะธาตุได้ตามปรารถนา 2. ทิพโสต มีหูทิพย์ 3. เจโตปริยญาณ กำหนดรู้ใจผู้อื่นได้ 4. ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ 5. ทิพจักขุ มีตาทิพย์ 6. อาสวัคยญาณ รู้การทำอาสวะให้สิ้นไป นั่นคืออภิปัญญาหรืออภิญญาหก ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นญาณ คือปัญญาพร้อมการเห็นแจ้ง ไม่ใช่ความคิดซึ่งเป็นสังขาร ลูกของอวิชชา ส่วนมหาอภิญญา คือสามารถแปลงร่างให้เป็นอะไรก็ได้ตามปรารถนา พระไตรปิฎกสยามรัฐ ในโสนทันทสูตร เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงอภิญญาแต่ละตัว ก็สรุปท้ายว่า แม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง และในมหาสีหนาทสูตร ก็ทรงระบุอภิญญาแต่ละตัวว่า นี้เป็นปัญญาสัมปทาของเธอประการหนึ่ง ดังนั้น ปัญญากับฤทธิ์เป็นเรื่องเดียวกัน อยู่ในระบบปฏิบัติการเดียวกัน แต่ต่างกันที่การใช้เพื่อกิจต่างๆ เรื่องการใช้ปัญญา พระสารีบุตรเป็นเลิศ เรื่องการใช้ฤทธิ์ พระโมคคัลลานะเป็นเลิศ นี่คือโครงสร้างพระศาสนา แต่ที่เล่นอิทธิปาฏิหาริย์กันในทำนองของคุณไสย อันนั้นเป็นอีกแขนงหนึ่ง พระพุทธเจ้าเรียกว่า เดรัจฉานวิชา ทรงห้ามยุ่งนะ เพราะมันเป็นทางแห่งความเสื่อม การไปข้องเกี่ยวกับคุณไสยทำให้เกิดกรรมอย่างนี้ คุณไสยจะเป็นการใช้อำนาจของเปรตชนิดหนึ่ง เปรตบางจำพวกเขาอดอยาก เมื่อเขาอดอยากเขาก็มาทำงานให้มนุษย์ เพื่อให้มนุษย์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขา การทำงานให้มนุษย์ก็คือ แล้วแต่มนุษย์จะใช้ทำอะไร ก็ค่อยๆพัฒนาระบบเงื่อนไขมันขึ้นมา ว่าถ้าทำอย่างนี้ไปที่คนนี้ ให้ไปจัดการอย่างนี้ สัญลักษณ์ที่เราเห็นกัน เป็นตุ๊กตาบ้าง เป็นหนังหมาหนังควาย เป็นตะปูนั่นแหละ แล้วพอเปรตทำงานให้ คนที่เป็นเจ้าของวิชา ก็จะต้องเอาเงินที่ได้มาส่วนหนึ่งไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เปรต เปรตก็จะมีอาหารกิน ดังนั้น การที่เปรตไปทำอย่างนั้น ก็เลยเป็นการรบกวนมนุษย์ เป็นการบีบจิต บีบชีวิตมนุษย์ ซึ่งกรรมนั้นจะทำให้คนที่ทำวันหนึ่งจะต้องเป็นบ้า กรรมมันจะมาบีบให้ต้องเป็นบ้า ฉะนั้น เรื่องอิทธิฤทธิประเภทคุณไสย พระพุทธเจ้าห้ามเด็ดขาด พระสมัยพุทธกาลมีฤทธิ์กันเป็นปกติ ก็มีเศรษฐีอยากชมฤทธิ์จะจะ เลยออกอุบายเอาบาตรไม้จันหอมอย่างดีไปแขวนไว้บนยอดไม้ไผ่สูง30 เมตร แล้วให้ประกาศว่า ใครสามารถขึ้นไปเอาไม้จันได้ จะถวายบาตรนี้ ปรากฏว่า ไม่มีสมณพราหมณ์หรือเจ้าลัทธิท่านใดทำได้เลย ผู้คนจึงโจทย์ขานกันว่า โลกนี้ไม่มีพระอรหันต์ พระอรหันต์ไม่มีในโลกนี้ วันหนึ่ง ท่านพระโมคคัลลานะ และท่านพระปิณโฑลภารทวาชะ ได้ออกบิณฑบาตไปพบ ก็หารือกันว่า การที่ผู้คนเข้าใจอย่างนี้ เป็นการลบหลู่พระอรหันต์ซึ่งมีอยู่จริง จะเป็นกรรมต่อพวกเขา ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะ จึงอาสาเหาะขึ้นไปเอาบาตรลงมา เศรษฐีชาวบ้านต่างก็ตื่นเต้นยินดีโพลธนา เศรษฐีก็มอบบาตรไม้จันทร์ให้ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะ เมื่อกลับมาเวฬุวัน พระพุทธเจ้าทรงเรียกประชุมเพราะเหตุนั้น และบัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุแสดงฤทธิ์เพื่อลาภ ผู้ใดแสดงต้องอาบัติทุกกฎ แต่ไม่ทรงห้ามใช้เพื่อการอื่น เช่น เพื่อการแสดงธรรม เช่นที่พระพุทธเจ้าและสี่อรหันต์ขึ้นไป แก้มิจฉาทิฏฐิให้ท่านพกาพรหมบนพรหมโลก เพื่อการปราบวิญญาณเกเร เช่น กรณีที่พระโมคคัลลานะใช้ฤทธิ์ปราบพญานาค เพื่อการยังศรัทธาให้เกิด เช่นท่านพระสารีบุตรคุยกับพระอินทร์ พระพรหม เพื่อให้มารดาศรัทธาและโปรดมารดาให้เข้ามรรคผล เพื่อสังฆานุสติ เช่น ที่พระพุทธเจ้าทรงให้พระอรหันต์ทุกท่านแสดงฤทธิ์ชุดใหญ่ ก่อนทิ้งขันธ์เข้านิพพาน และเพื่ออื่นๆอีกมาก ทรงห้ามเฉพาะฤทธิ์เพื่อลาภเท่านั้น และปรับอาบัติเล็กน้อยที่สุด คือทุกกฎ จริงๆแล้วฤทธิ์อยู่คู่กับพระอรหันต์และพระศาสนาตลอด ทั้งเป็นส่วนสำคัญของพระศาสนา โครงสร้างพระศาสนาจึงมีทั้งผู้เป็นเลิศทางปัญญาและผู้เป็นเลิศทางฤทธิ์ หากเอาฤทธิ์ออกจากพระศาสนา ก็เหมือนตัดร่างออกไปครึ่งตัว พระศาสนาจะไม่สมประกอบและอ่อนแอทันที เพียงแต่นักปฏิบัติต้องระวังนิดนึง คือ ต้องมุ่งบรรลุธรรมให้ถึงแก่นก่อน แล้วฤทธิ์เป็นผลจากการบรรลุธรรมตามธรรมชาติ จะเป็นของแท้แน่นอนและไม่เสื่อม อย่าไปมุ่งมั่นเอาฤทธิ์ก่อนการบรรลุธรรม ความเสี่ยงสูง ถ้าเอาฤทธิ์ไปสนองกิเลสตนหรือกิเลสคนอื่น จะต้องเสื่อมในที่สุด ประเด็นของคนที่ปฏิเสธฤทธิ์นี่ มาจาก 1. พวกที่ไม่สามารถสำเร็จอรหันต์ได้ 2. พวกขี้เกียจเข้าสมาธิ 3. พวกเมามันกับข้อมูล คิดว่าข้อมูลคือปัญญา จึงเข้าใจว่าฉันเข้าถึงศาสนาแล้ว แต่พระพุทธเจ้าทรงเรียกผู้รู้คัมภีร์แต่ไม่มีสภาวะจริงว่า ภิกษุใบลานเปล่า พวกนี้เลยพยายามปกป้องความไม่เอาไหนของตัวเอง โดยการเป่าประกาศว่า พระพุทธเจ้าห้ามฤทธิ์ ฤทธิ์ไม่ใช่พุทธศาสนา นั้นเป็นบาปทั้งต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระอรหันต์ทั้งหลาย ต่อพระศาสนา ต่อประชาชนที่หลงผิดตาม และต่อตนเอง เพราะกรรมนั้นจะทำให้ตนเองไม่บรรลุธรรม และไร้ฤทธิ์โดยสิ้นเชิงอีกนานแสนนาน น่าสงสารไปเลย